Enjoy.
3, 2, 1.
I'm gonna pack my thing and leave you behind. This feeling's old and I know that I make up my mind. I hope you feel what I felt when you shatter my soul. 'Cause you were cool and I'm a fool, so please let me go. I love you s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 o. ตอนประถมเคยก็ชื่นชม ชมว่าเธอนั้นสวยเด่น พอป.2ดูสิดูวันไหวครูเธอถือพาพอป.3ไม่ต้องถามเธอน่ารักเกินกว่าใคร ช่วงม.ต้นเธอชอบกีฬาวิ่งกีฬาได้ที่หนึ่ง พอม.2วิชาขับร้องใครก็ชมว่าเพราะจัง พอม.3วิชาวาดเขียนแน่นอนรูปเธอสวยกว่าใคร ต่างกับฉันอย่างสิ้นเชิงที่ไม่มีใครสนใจ เพื่อนในรุ่นยังจำไม่ได้เลย เรียนก็เรียนไม่ค่อยเก่งครูสอนยังไม่ฟังอีก ดันทะลึ่งไปคิดถึงเธอ หากเป็นวิชาที่ต้องสอบ ฉันรับรองต้องท็อปเรื่องเธอ มที่นั้นเธอตั้งใจเรียน เธอก็เรียนได้ที่หนึ่ง พอม.5ช่วงกีฬาสีเธอแถมยังได้เป็นลีด ปีสุดท้ายประธานรุ่นแน่นอนว่าเธอก็ได้เป็น
เก่งเกิน
แน่นอน
แต่ว่าฉันยังเหมือนเดิมที่ไม่มีใครสนใจ เพื่อนในรุ่นยังจำไม่ได้เลย เรียนก็เรียนไม่ค่อยเก่งครูสอนยังไม่ฟังอีก ดันทะลึ่งไปคิดถึงเธอ หากเป็นวิชาที่ต้องสอบ ฉันรับรองต้องท็อปเรื่องเธอ ยิ่งตอนช่วงมหาลัย เธอก็งามกว่าผู้ใด เธอได้ขึ้นเป็นดาวมหาลัย
นี่ไง
ยังเหมือนเดิมที่ไม่มีใครสนใจ เพื่อนข้างหน้ายังจำไม่ได้เลย เรียนก็เรียนไม่ค่อยเก่งจารย์สอนยังไม่ฟังอีก ดันทะลึ่งไปคิดถึงเธอ หากเป็นวิชาที่ต้องสอบ ฉันรับรองต้องท็อปเรื่องเธอ
ต้นเก่งจังอ่ะ
ขอบคุณครับ
เย้
Thank you.